ดูสถานการณ์ของ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะพบว่า เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวเลขกลับกันนิดหนึ่งนะครับ ติดเชื้อจากต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาคือ เก้า นะ
ผมมีนโยบายให้เยียวยารายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอย่างครอบคลุมดังเช่นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกร ในเบื้องต้นได้ให้ไปพิจารณาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับ
นะครับในเชิงงานสังเคราะห์โอเคหรือยังนะทุกอย่างมาตามยุทธศาสตร์ ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยนะครับการบริหารในสถานการณ์วิกฤตซึ่งหลักคิดแบบนี้มีประเทศไหนไปทำบ้างล่าสุดประเทศญี่ปุ่นฮะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับแล้วก็มาเลเซียก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เป็นหลักคิดของประเทศไหนในเชิงการบริหารในสถานการณ์วิกฤตเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เป็นหลักคิดของประเทศไทย ทฤษฎีของประเทศไทยกลยุทธ์การบริหารของประเทศไทยซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้บอกให้ทั่วโลกให้นำหลักคิดของประเทศไทยไปใช้ จนประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตในเฟสแรกนะครับจะต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีการใช้พรกฉุกเฉินจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการล็อกดาวน์นะเคอร์ฟิวตามลำดับ นะฮะในส่วนของการระบาดรอบที่สองนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการเหมือนเฟสหนึ่งนะครับเราจะใช้วิธีการยกระดับนะฮะจุดไหนติดโควิดก็แก้ทีมจุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับตกลงวัคซีนที่จากชิโนวัคซึ่งเป็นของจีน ที่จะเอามาฉีดในประเทศไทยซึ่งปรากฏว่ามีการยกเลิกในบราซิลไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ไทยก็สั่งมาตั้งสองล้านโดสมาด่วนๆเลยชุดแรกมา สองแสน โดสในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็จะมาเพิ่มเติมรวมเป็นสองล้านโดส มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเขาบอกว่ามีคุณภาพเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำให้เกิดการหวาดหวั่นในประเทศไทยขณะเดียวกันเรื่องของเงินเยียวยาการเตรียมพร้อมระยะสั้น กับการเตรียมพร้อมระยะกลางรัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้างไปฟังแถลงการของสบคซึ่งตัวเลขก็กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับแล้วก็การแถลงการเรื่องการเยียวยาซึ่งพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงการในเรื่องนี้
ในสถานการณ์ของโลกครับ เก้าสิบ ล้านคนนะครับ ในวันนี้ยังคงตัวเลข เอ่ออยู่ที่ตรงนี้นะครับ เก้าสิบ ล้าน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าคน เพิ่มเติมขึ้นมา หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีเสียชีวิตไป แปดพัน แปดร้อยสามสิบหก เป็นหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าคน อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ยังไม่ถึงหมื่นแต่ก็แตะหมื่นไปนะครับ ก็ทุกเกือบทุกๆวันสหรัฐอเมริกายังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ บราซิลอ๋อประทานโทษครับ อินเดีย บราซิล รัสเซีย แล้วก็ สหราชอาณาจักรนะครับ ไทยเรามาอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ วันนี้บวกเพิ่มที่สองร้อยสี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวนำเรียนในรายละเอียดอ้อประทานโทษครับของเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้สองร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวนำเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเลเซียยังสี่หลักอยู่เลยนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เมียนมานี่ห้าห้าห้านะครับ แล้วก็เกาหลีนี่ก็หกร้อยกว่านะครับ มาดูสถานการณ์ของ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะพบว่า เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวเลขกลับกันนิดหนึ่งนะครับ ติดเชื้อจากต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาคือ เก้า นะครับ ใน สองร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็เป็นรายที่เกิดขึ้นจากการระบบการเฝ้าระวัง แล้วก็เข้ามารับการรักษาบริการในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ไปตรวจเชิงลึกลุกในชุมชนคือ Active Case Finding เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เป็น เอส คิว มาที่ เก้า นะครับ ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มเป็นข่าวดีที่เราพยายามที่จะต้องเอ่อรักษาชีวิตกันไว้นะครับในตอนนี้
มาตรการเศรษฐกิจเพื่อจะบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับเรื่องแรก ที่จะเรียนให้ทราบก็คือมาตรการลดค่าใช้จ่ายประชาชนนะครับค่าไฟ ผมได้ตัดสินใจร่วมคณะรัฐมนตรีให้มีส่วนลดค่าไฟฟ้าเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมหกสี่ สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยหากใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้ใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับเก้าสิบหน่วยแรก หากใช้ไฟฟ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบต่อหน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าตามที่เงื่อนไขกำหนดซึ่งทันนี้ในเรื่องนี้กระทรวงพลังงานจะชี้แจงรายละเอียดต่อไปนะครับ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็ก ทั้งนี้ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีห้าสิบหน่วยแรกนะครับ เรื่องที่สองค่าน้ำประปา ลดค่าน้ำประปาลงร้อยละสิบนะครับเฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเป็นระยะเวลาสองเดือนตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เรื่องที่สามเรื่องค่าอินเทอร์เน็ตโดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงดิจิทัลกสทช.และผู้ประกอบการซึ่งผมสั่งการให้มีการไปหารือร่วมกันก็มีมติว่าเราจะเพิ่มความเร็วและความแรงของเน็ตบ้านมือถือ และลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ใช้บริการได้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ดียิ่งขึ้น เพื่อสนับสนุนการ work from home รวมทั้งการให้ประชาชนสามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรี ไม่คิด ค่า Data เป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับ เรื่องต่อไปโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งก็จากการติดตามประเมินผลในการใช้จ่ายนะก็ยังยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชนและทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับก็จะให้มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ประมาณอีกประมาณหนึ่งล้านสิทธิ์ประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ ในเรื่องอื่นๆนั้นผมมีนโยบายให้เยียวยารายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอย่างครอบคลุมดังเช่นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกร ในเบื้องต้นได้ให้ไปพิจารณาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังเร่งนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้า โดยคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและแนวโน้มสถานการณ์ในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอแค่สองเดือนก่อนนะครับ ในเรื่องของการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป ปัจจุบันสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยต่ำเพื่อเสริมสภาพคล่องของธนาคารของรัฐยังมีวงเงินเหลืออยู่นะครับ ประมาณ สองแสนกว่าล้านนะครับแล้วก็ได้ให้กระทรวงการคลังประสานธนาคารประเทศไทยช่วยเหลือในเรื่องของหนี้สิน และเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการ และประชาชนโดยเร็วนะครับเช่นสินเชื่อธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะครับอันนี้ก็มีการหารือกัน ทั้งในส่วนของธนาคารประเทศไทยธนาคารรัฐและธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับว่าจะทำไงกันต่อไปคือเราก็เปิดโอกาสให้กับภาคเอกชนสามารถนำเข้าได้เมื่อมีการรับรองมาตรฐานออ ยอแล้วนะครับทั้งของต่างประเทศเองและของไทยด้วยถ้าได้รับจากต่างประเทศมันคงไม่มีหามากนักนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาผ่านออ ยของเราได้นะครับถ้ายังไม่ไม่ได้ก็ต้องดำเนินการให้มันถูกต้องนะฮะอันนี้ก็เป็นห่วงเรื่องความเสี่ยง
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังเพิ่มสูงขึ้นฮะก่อนวันที่ สิบสี่ นะครับมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับก็จะพีคสุดราวประมาณวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเดือนอะไรเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำไมเป็นแบบนี้ นะครับผมเคยเรียนย้ำในเชิงสถิติไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นความวุ่นวายทางการเมืองจะเกิดขึ้น นะครับและก็เรียนย้ำว่าในช่วงคริสต์มาสและในช่วงเคาน์ดาวน์หรือปีใหม่เนี่ยจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เพราะรัฐบาลไม่ประกาศให้ จากส่วนกลางนะครับให้เอกชนนะครับยุติการจัดเคาน์ดาวน์นะก็ปรากฏว่าตั้งแต่เคาน์ดาวน์เป็นต้นมาเป็นที่มาของการติดโควิด สิบเก้า แรงงานต่างด้าวก็แห่เข้ามายังประเทศไทย นะครับบ่อนคาสิโนก็เกิดขึ้นบ่อนการพนันก็เกิดขึ้น บางคนก็บอกว่าไปตั้งข้อสังเกตว่าต้นตอของมันเนี่ย มันมาจากบ่อนการพนันและแรงงานต่างด้าวที่เจ้าที่ทุจริตความจริงไม่ใช่นะฮะ ต้นตอของมันในเชิงสถิติผมบอกล่วงหน้าไปย้อนดูเลยผมบอกล่วงหน้าไว้เลยวันที่นี่วันที่นี่วันที่นี่เวลานี้นี่ผมบอกล่วงหน้านะผมไม่ใช่มาโอ้ยมาบอกย้อนหลังผมบอกล่วงหน้านะ นะครับแล้วผมบอกต้นตอมาจากช่วงคริสต์มาส ต้นเหตุหรือต้นตอ นะครับมาจากช่วงเขาดาวคือการรวมคนของคนหมู่มากนั่นคือตัวแปรต้นจากตัวแปรต้นที่เหลือก็ แรงงานต่างด้าวแห่เข้ามาเพราะมีการจ้างงานในช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่เพิ่มมากขึ้นเขาก็แห่เข้ามากัน ก็เอาโรคเข้ามาด้วย เทศกาลนะครับฉลองปีใหม่ การจัดสถานบริการในช่วงปีใหม่ซึ่งตามกฎหมายสถานบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับสามารถเปิดสถานบริการช่วงข้ามคืนวันใหม่ได้ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่หนึ่งนะครับซึ่งผมบอกแล้วว่าจะต้องยุติโดยคำสั่งกลางแต่รัฐบาลไม่ทำแล้วผมบอกว่ามันจะเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดก็ปรากฏว่า ช่วงเขาดาวกลับกลายเป็นนะครับ ต้นเหตุของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จากวันนั้นตราบจนถึงวันนี้ซึ่งจะต้องใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ สิบสี่ วัน นะครับบ่อนการพนันที่เกิดขึ้นไปบริจาคสิ่งของให้กับเด็กในช่วงวันเด็กที่เขาหยุดห้ามให้ไปกระทรวงสาธารณสุขให้ไปก็ไปกันอีกทำให้ นะครับการคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะอยู่ในระหว่างวันที่ สิบสี่ มันควรจะจบและพีคสูงสุดแล้วจากนั้นก็ไม่เกิน ยี่สิบสาม นะเพราะว่า บ่อนคาสิโนบ่อนการพนัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผับเรื่องบาร์ ไม่ว่าจะไปเป็นบริจาคของตามจุดต่างๆจึงเป็นปัญหา ที่ต้องยืดเวลาออกไป ซึ่งผมบอกล่วงหน้านะไม่ได้ไม่บอกล่วงหน้าผมบอกล่วงหน้านี้มาก่อนนะส่วนใครเข้าใจผิดบอกว่าต้นตอมันมาจากบ่อนการพนันต้นตอมาจากการทุจริตของทางเจ้าหน้าที่ต้นตอมาจากสถานบริการไม่ใช่สิ่งนั้นตามหลักวิชาการในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเรียกว่า ตัวแปรตาม ตัวแปรต้นคือการรวมคนของคนหมู่มากนะฮะบ่อนการพนันเนี่ยมันจะเล่นกันทุกปีอะนะในช่วงเทศกาลจะเล่นกันหนักเลยเฉพาะต้นปีกับท้ายปีมันจะเล่นกันหนักเลยคนไทยมันฉลองทุกจุดนะฮะแต่ผมเรียนย้ำว่าจะแก้ไขปัญหาบ่อนการพนันเนี่ยต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ทำไม่ถูกต้องไม่ได้ นะครับมันต้องทำให้เหมือนประเทศอื่นก็ทำถูกต้องหมดอ่ะนะขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องจะรู้ว่าใครอยู่ที่ไหนยังไงใครเป็นเจ้าของวงจรปิดมันอยู่ไม่ใช่เป็นข่าวว่าวงจรผิดหายอะไรมันไม่ถูก นะครับไม่ได้พูดว่าสนับสนุนนะสนับสนุนในสิ่งที่ผิดต้องทำให้มันถูกต้อง นะครับนี่คือสิ่งที่ผมเรียนไว้ล่วงหน้า ตอนนี้การเยียวยารัฐบาลก็ให้การเยียวยาแล้ว นะครับก็ ลดค่าน้ำค่าไฟสองเดือน นะครับก็จ่าย สามพันห้าร้อย บาท นะครับ แล้วก็เป็นเวลาสองเดือนแล้วก็ไปเร่งวัคซีน นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ก็ยังวางแผนเรื่องงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า หกสิบห้า นะครับ เพื่อที่จะเยียวยาและฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจนะเยียวยาและฟื้นฟูสภาวะเศรษฐกิจซึ่งอย่างที่ผมเรียนไว้หลักที่เราแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตอนนี้ก็เรียกว่าหลักการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วิกฤต นะครับ ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูอยู่บนยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยนะครับแล้วก็เข้าสู่เฟสที่สอง นะครับเข้าสู่เก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นจากนั้น นะก็เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็การปฏิรูปประเทศนะตอนนี้ก็เขาก็เตรียมการล่วงหน้าไว้หมดแล้วนะก็วางระยะสั้นกับระยะกลางไว้แล้ว นะครับเตรียมอะไรงบประมาณ นะครับโดยภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นอย่างไรบ้างตัวเลขโควิด สิบเก้า หลังจากที่จากสองร้อยกว่าขึ้นมาสามร้อยกว่าขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่าแล้วก็ลงไปสามร้อยกว่าแล้วก็ขึ้นมาสองลงไปสองร้อย สองร้อยเสร็จขึ้นมาสองร้อยสี่สิบมาสองวันแล้วสี่สิบกว่ามาสองวันโดยส่วนใหญ่ ก็มาจากตรวจค้นตรวจสอบแนวรุกนะครับพอการตรวจสอบแนวรุกสิ่งที่ตามมาก็คือว่าส่งผลทำให้ประชาชนเนี่ย นะครับถูกตรวจสอบมากขึ้นไม่ว่าชาวเขาชาวเราต่างด้าวหรือคนไทยนะฮะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยรวมเนี่ยหมื่นกว่าแต่ตายยังคงที่อยู่ไม่มีตัวเลขเพิ่มขึ้น นะครับในเชิงงานสังเคราะห์โอเคหรือยังนะทุกอย่างมาตามยุทธศาสตร์ ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยนะครับการบริหารในสถานการณ์วิกฤตซึ่งหลักคิดแบบนี้มีประเทศไหนไปทำบ้างล่าสุดประเทศญี่ปุ่นฮะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับแล้วก็มาเลเซียก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เป็นหลักคิดของประเทศไหนในเชิงการบริหารในสถานการณ์วิกฤตเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เป็นหลักคิดของประเทศไทย ทฤษฎีของประเทศไทยกลยุทธ์การบริหารของประเทศไทยซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้บอกให้ทั่วโลกให้นำหลักคิดของประเทศไทยไปใช้ จนประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตในเฟสแรกนะครับจะต้องมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีการใช้พรกฉุกเฉินจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการล็อกดาวน์นะเคอร์ฟิวตามลำดับ นะฮะในส่วนของการระบาดรอบที่สองนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการเหมือนเฟสหนึ่งนะครับเราจะใช้วิธีการยกระดับนะฮะจุดไหนติดโควิดก็แก้ทีมจุดจุดเสร็จหมู่บ้านหมู่บ้านอำเภออำเภอจังหวัดจังหวัดประเทศก็ค่อยๆค่อยๆคานยกระดับยกระดับยกระดับเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดเพื่ออะไรเพื่อให้สร้างจิตสำนึกให้มากที่สุด นะครับเพราะอะไรมันใกล้กับวัคซีนจะมาก่อนหน้านี้วัคซีนไม่มีแนวโน้มจะมาไงคราวนี้มันวัคซีนจะมาในประเทศอื่นทั่วโลกมันเป็นยังไงติดกันเฟสสี่โดยส่วนใหญ่ในจีนตอนนี้ก็ประกาศล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่ง นะครับก็ปิดเหมือนที่ประเทศไทยทำอ่ะปิดมาปิดเลย นะครับเพราะว่าการแพร่ระบาดกำลังกระจายตัวในจีนอีกระลอกหนึ่งเป็นระลอกที่สี่ นะครับประเทศอื่นๆเขาติดกันสามระลอกเป็นส่วนใหญ่ในจีนมาแล้วระลอกที่สี่มาแล้วในสหรัฐอเมริกาติดเป็นสิบระลอกแล้วเอาไม่อยู่ตอนนี้ นะครับ ตายกันหลายแสนคนในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ติดเชื้อนะครับในอินเดียมากกว่าสิบล้านคนตอนนี้เขาก็หวังพึ่งวัคซีนอย่างเดียวเขาคุมสถานการณ์กันไม่ได้มันลามปามไปหมด ไทย ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ถ้าไม่มีตัวแปรอย่างอื่นเข้ามานะฮะผมย้ำนะถ้าไม่มีตัวแปรอย่างอื่นเข้ามา เราจะควบคุมสถานการณ์ได้ภายในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณสิ้นเดือนจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเยียวยาและฟื้นฟูร่วมกันนะครับคืออะไรฮะโครงการ คนละครึ่ง นะฮะการเยียวยาเรื่องของดอกเบี้ย ค่าน้ำค่าไฟนะ สามพันห้าร้อย สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งของรัฐบาลก็จ่าย นะครับเพื่อที่จะ เรียกว่าเป็นการเยียวยาประชาชนและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูในช่วงเวลาเดียวกันคือกลยุทธ์ในในชุดแรกกับกลยุทธ์ในชุดสองมันต่างกัน นะครับเราปรับสถานการณ์ที่รูปแบบที่แตกต่างกันนะครับถามว่าประเทศไทยในโลกทำแบบหลัก ในเฟสที่สองที่เราทำอยู่ตอนนี้ไม่มีที่ไหนในโลกทำเพราะอะไรเราเป็นต้นคิดเราเป็นต้นแบบนะครับสถานการณ์โดยรวมสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยจึงไม่หนักสังเกตไหมมันจะไม่หนักเหมือนเฟสแรกนะครับในเฟสแรกเนี่ยที่เราทำมาก่อนในช่วงการแพร่ระบาดประมาณเดือนเมษายนเนี่ยมันหนักมากหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือฟองสบู่แตกแต่ถามว่าคราวนี้ในการเกิดการแพร่ระบาดครั้งนี้มีคนถามผมว่าฟองสบู่มันจะแตกไหมไม่แตก ไม่แตกเพราะอะไรนะครับไม่แตกเพราะเราทำโครงสร้างพื้นฐาน นะครับเรื่องของหนี้ บุคคลหนี้ครัวเรือนไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายไม่ว่าจะเป็นการ ให้กู้ยืมนะครับจะมาล้มบนฟูกบนฟูกไม่มีละสถาบันการเงินจะไม่ล้มสังเกตไหมฮะมันจะเบาจะไม่หนักเหมือนแต่เดิมนะเพราะทุกอย่างมีการเตรียมพร้อมไว้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการวางมาตรการต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนปี สี่สิบ อีก ทำให้สถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือว่าหนักนะฮะแต่ยังดีกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ไอ้ สี่สิบ เนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งโลกไงไอ้เกิด สี่สิบ มันเกิดขึ้นเฉพาะในเอเชียไทยสิงคโปร์นะฮะแล้วก็ฮ่องกงแต่คราวนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกเลยผลกระทบมันก็เลยเป็นวงกว้างต้องใช้เวลาแต่อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองวันนี้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ทำมาถูกทางแล้วและก็ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในโลก ที่ จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ที่ยังคงยืนความเป็นหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เราใช้หลักคิดของเราเองกระบวนการทางความคิดของเราเองทฤษฎีทางการเมืองของเราเองซึ่งตอนนี้โดยรวมสถานการณ์เราดีขึ้นมากนะครับเรื่องสังคม เศรษฐกิจนะครับแล้วก็การลงทุนนะครับแน่นอนฮะ การท่องเที่ยวด้วย ถ้าเราสามารถแก้เฟสนี้ได้นะครับ ประสบความสำเร็จในการแพร่ระบาดลอกใหม่หรือลอกที่สองเนี่ย ถ้าประสบความสำเร็จทั้งการท่องเที่ยวทั้งการลงทุนคนจะแห่เข้ามา อย่างมโหระทึกเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่วัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีด ให้กับประชาคมโลกซึ่งมีมากกว่า เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นึกถึงนิดนึงตลอดเจ็ดสิบปีของรัชกาลที่เก้าที่ผ่านมานี่ ระลึกถึงท่านหน่อยว่าท่านเริ่มยังไงท่านทำอะไรมาบ้าง แล้วท่านทำอะไรมาเพราะอะไรแล้วมีผลอะไรดีกับชาติบ้านเมืองบ้าง ลองนึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลเพิ่งจบไปเนี่ย เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย เพราะรัชกาลของพระองค์ท่านด้วย ใช่หรือไม่ นี่เรื่องจริง เราเป็นลูกท่านเราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านก็ดึงกลับเข้ามาเข้าทางการเรียนท่านก็จัดให้ก็มาคิด สำนึกที่ท่านสั่งสอนมาไม่งั้นก็อาจจะตกท่อตกคูไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่ จะ ตั้งใจเราเรียน หางาน ที่ดีทำประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวม ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่จำเป็นต้องเป็นทหารไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการ ทำอะไร ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ให้เพื่อนร่วม ชาติของเราร่วมสังคมของเรา มีความสุข อะไรที่มัน ไม่ค่อยดีหรือคิดว่าไม่ค่อยดี ก็ดูพิจารณาว่าถ้าเห็นว่ามันไม่ดีก็ละเว้น อะไรที่เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็ ปฏิบัติ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความ เป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูชาติ สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิด จึงควรแก่การชูชาติ สูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน